ขุมทรัพย์มั่งคั่ง 4,000 ล้าน ทรัพย์สินอนุทิน ชาญวีรกูล ล่ำซำมีเครื่องบินส่วนตัว 3 ลำ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.เปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กรณีพ้นจากตำแหน่งสส 13 ราย โดยมีรายที่น่าสนใจคือนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กรณีพ้นจากตำแหน่งสส เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 66 โดยนายอนุทินแจ้งว่าตนเองและนางสาวธนนนท์นิรามิต คู่สมรส อยู่กินฉันสามีภริยา อายุ 39 ปี มีทรัพย์สินทั้งสิ้น 4,411,661,136 บาท เป็นทรัพย์สินของนายอนุทิน 4,372,173,094 บาท เป็นทรัพย์สินของนางสาวธนนนท์ 39,488,041 บาท นอกจากนี้นายอนุทินแจ้งว่ามีรายได้ต่อปี 2,290,040 บาท โดยเป็นเงินเดือนกับเบี้ยประชุม และมีรายจ่ายต่อปี 19,337,250 บาท ประกอบด้วยค่าใช้จ่ายส่วนตัว 12 ล้านบาท เบี้ยประกัน 5,974,404 บาท เงินบริจาค 1,700,000 บาท บันทึกข้อตกลงท้ายทะเบียนหย่า 300,000 บาท ค่าสมาชิก RBSC 55,845 บาท